ครับ วันนี้เราก็จะมาทำหมูทงคัตสึกันนะครับ ก็วันนี้เรามีออเดอร์จากลูกค้ามาด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะเริ่มทอดหมูกันก่อนนะครับ ให้เหลือง ทองสวยงามพอดีเลยนะครับ เราจะทอดหมูแล้วก็จะพักหมูไว้นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาก่อนที่เราจะส่งออเดอร์ให้ลูกค้าเราก็จะมา test เมนูหมูทงคัตสึด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าใครจะเป็นคน test ให้เรานะครับ นี่เลยครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำซอสที่เราเคี่ยวเองนะครับ ที่เราเคี่ยวเองแล้วก็ปรุงเองนะครับ ใช้เวลาปรุงก็ประมาณสองชั่วโมง เรามาดูหน้าตาหมูทอดทงคัตสึของเรานะครับ ตัวที่เรา test กันก่อน นี่หมูกรอบมากเลยนะครับ ทอดคลุกแป้งคลุกไข่แล้วก็คลุกเกล็ดขนมปังนะครับ เราลงไปทอดในน้ำมันที่ร้อนพอดีนะครับ ก็ตัวซอสของเราเราก็จะใช้หอมใหญ่ผัดนะครับ แล้วก็ปรุงรสแล้วก็เอาไข่ตอกลงไปนะครับ แต่ไม่ต้องให้สุกนะครับ เราก็จะโรยด้วยต้นหอมญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็งาขาวงาดำผสมกันนะครับ แล้วก็กินกับซอสทงคัตสึที่เราเคี่ยวสองชั่วโมงนะครับ น่ากินมากเลยครับ ไข่ก็ยังฉ่ำอยู่นะครับ ไข่แดง อืม เมนูนี้รับรองเลยครับ เมนูนี้นะครับ รับรองเลยครับว่าถูกใจคุณหนูๆที่บ้านแน่นอนเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่ออเดอร์เข้ามาเลยครับ เราก็จะตั้งใจทำอาหารให้ดียิ่งขึ้นนะครับ เป็นไงครับ ฉ่ำมากเลยนะครับ รับรองว่าอร่อยด้วย ตอนนี้เราก็มาแพ็คน้ำซอสกันนะครับ เพื่อที่จะส่งออเดอร์ให้ลูกค้านะครับ ยังไงก็ขอบคุณลูกค้าที่สนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กับข้าวบ้านอ้ายนะครับ นี่เราก็มาจัดเตรียมอาหารนะครับ หมูที่ทอดแล้วก็จะสับ ก็บรรจุลงในกล่องนะครับ
ต้องเจ็บเสมอรู้ว่ารั ที่ได้พบได้เจอที่จริงมันเป็นความฝันไป ยังเฝ้ารอใครคนนั้นให้มาพบกัน
เอาละครับเราก็จะตกแต่งด้วย
รักที่คงจะเดินหลงทา
ต้นหอมญี่ปุ่นนะครับ นี่เราก็จะขอบคุณลูกค้าที่ออเดอร์เข้ามานะครับ
ง คนที่รักด้วยชีวิตไม่เคยจะหลอกกัน
แล้วก็ เป็นกำลังใจให้ช่องกับข้าวบ้านอ้ายนะครับ ขอบคุณที่ ชื่นชอบในอาหารของเรานะครับ ที่ออเดอร์มาตลอดเลยครับ ทุกอาทิตย์ แล้วก็ ฝากติดตามช่องกับข้าวบ้านอ้ายนะครับ ทางช่อง YouTube กับข้าวบ้านอ้ายนะครับ แล้วก็ทาง Facebook กับข้าวบ้านอ้ายเหมือนกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ